ตอนนี้ผมก็ทำการ craft slab มา แล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะไปสำรวจเกาะกันนะ โดยเกาะแรกที่ผมคาดว่าผมจะไปก็คือ เกาะเนเธอร์ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็คลิปนี้มีเสียงอะไรที่มันอู้อี้หน่อยผมก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าผมเป็นหวัดนะ บอกไว้ก่อน โอ้ เสียว น่ากลัว อ่ะผมต่ออย่างนี้ก็ได้ เกาะด้านหน้าเกาะเนเธอร์ มันเขาต้องการ obsidian เนี่ยนะ ที่ผมเห็นอะ น่าจะมี obsidian ให้ผมอยู่แหละ โอเค ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะ ต่อกันก่อนเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ โอ้ย เกาะนี้ โอ้ เกาะนี้มีหัวกะโหลกครับ แล้วเกาะนี้มีอะไรอีกไหม Get Obsidian in shop You know what this mean คุณรู้ไหมว่านี่มันหมายความว่าเยี่ยงไร ท่านผู้ชม ผมมีความรู้สึกว่าผมต้องไปสู้กับ Wither ว่ะ เพราะว่า EP นี้อาจจะไม่จบนะ ท่านผู้ชมก็รู้ว่าการต่อสู้กับบอสในมือถือมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ผมจะสู้ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวหรอก ยังไงก็ตายครับ กงเกาะผมก็ไม่มีเลย แต่ว่า part นี้ ผมน่าจะทำของไปขายใน shop ด้วยนะ เพื่อ ซื้อของเตรียมเอามาต่อสู้กับบอสนะ เพราะว่า มันมีบอสอะ ผมก็ว่าอยู่มันให้ของผมมาเยอะจัง ผมรู้แล้ว แล้วไอ้นี่ผมก็รู้แล้วด้วยเอามาทำอะไร โอเคครับ โอเค ผมเข้าใจความหมายที่เขาจะสื่อ แต่ก่อนอื่น เก็บของก่อน อะไรอีก อ่ะ เก็บไปก่อน ตอนเนี้ยผมหาที่เก็บหัวก่อน ตรงนี้น่าเก็บได้อยู่ ไอหัว Wither นั่นต้องใช้แล้ว โอเค เขาให้เราไปเอา obsidian จาก shop นะ โอเคครับผม ไม่ใช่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  ไปอีก ผมจะไป The End ก่อนหรือผมไป The End ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้มันใช้ Obsidian Gear อะเท่าที่ผมเห็น2อันปะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า The End อยู่ฝั่งนู้น ไปยังไงดีวะ อย่างนี้แล้วกัน ทางหวาดเสียวหน่อย ไม่เป็นไร ไปได้ นี่ครับ นี่ The End เกาะสุดท้าย เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรนะ The End อะ โอเคครับ ต่อไปเลย ตอนนี้ผมก็มาถึง The End แล้วนะ The End กล้อง ทำไมมันให้ Ender Chest ผมมาเยอะจังวะ ผมยังไม่เก็บก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันน่าจะยังไม่ได้ใช้หรอก โอเคครับผม มาหลังจากนั้น เรามาซื้อของกันก่อนดีกว่านะ มา เรามาซื้อของกันเลย ไปที่ shop Shop welcome buying second เอ้ย ไม่ใช่ station ไหนว่า obsidian นี่ครับ 200 ขายโหดจังวะ โอเค ต้องซื้อมา2อันปะ ไม่แน่ใจ อ่ะ ซื้อมาก่อน2อัน ผมขอไปที่ All Mob Looting คืออะไรวะ อ๋อ ของรอบม็อบ อะไรลิ้นพัน อันนี้ไม่เกี่ยวครับ ผมต้องไปที่ back to island back to shop โอเค selling ผมขอดูก่อนมีอะไรให้เราขายได้บ้าง ขายไม้ได้ ขายแร่ได้ งั้นผมว่าผมทำฟาร์มไม้ดีกว่า แต่ถ้าจะทำฟาร์มไม้ ผมขอไปดู Station 2 ก่อน นี่ครับ ขายพวกของการเกษตรได้นะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ไป ไม่ใช่ ต้องกด back to island นี่ นี่ครับ ไป โอ้ นี่วิธีวาร์ปครับ ผมใช้สูตรวาร์ปนะ ไม่มีอะไรครับ สูตรวาร์ป โอเคครับผม ไป ไปเกาะนู้นกันดีกว่า มาแล้วอู้ มา ใช่เซอร์ วาร์ปอีกรอบ ใช้4อันครับ เอ้ยมันใช้3อันครับท่านผู้ชม แม่งโดนเกลียน ไป ที่เมื่อกี้มันผมเห็นว่าไผ่มันขายได้นะ ถ้าไผ่ขายได้นี่ผมรวยนะผมบอกกัน เพราะไผ่เป็นหนึ่งในแร่ที่ห่างอีกหนึ่งในแร่ หนึ่งในวัตถุดิบที่หาง่ายที่สุดในเกมอะครับ เข้าไป ชอบบายทิ้ง นี่ TNT อีกหนึ่ง แต่ผมขอไปดูก่อนนะว่าไผ่มันขายได้หรือเปล่า กด back to shop กด selling โอเค ตรงนี้ไผ่ขายไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอไปดูอีกตรงนั้น station 2 นี่ไงครับ ไผ่ขายได้จริงด้วย นี่ไผ่กับเบอร์รี่เป็นอะไรที่หาง่ายมาก ดังนั้น มีข้าว ผมขอขายข้าวก่อน ขายข้าวได้มา20ว้าว คุ้มมาก back to island <sighs> วาร์ปอีกรอบ โอเคครับท่านผู้ชม มา เราไปเกาะไอ้นี่กันดีกว่า จากนั้นผมจะหา <gasps> ตกอีกแล้ว โอเค ไป ก่อนอื่นก่อนใด เดี๋ยวผมจะปลูกไผ่แบบ เยอะๆเลย นี่ไผ่จุกๆไผ่แน่นๆไผ่ เอ้ยเผื่อต่อไผ่ไม่เป็นไร นี่ไผ่ เน้นๆ เราเตรียมสู้บอสกันได้เลยครับ และตอนนี้ยังก่อน ตอนนี้ยังก่อน กระบองเพชร ไป ชิ้นสุดท้าย <sighs> ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าผมลืมอะไร ใช่ครับ โอเค งั้นกลับมาตอนนี้ผมจุดประตู Nether ได้เลยแล้วกันนะ ผมมาจุดประตูนรกกันเลยดีกว่า ไป ดูซิข้างในมีอะไร โอเค มาดู let's go โอ้ อะไรเนี่ย มีกล้องครับ กวนติ มีฟิน สองอันนี้คล้ายๆกัน แค่อันหนึ่งมี power อันหนึ่งมี infinity โอเคครับผม มัน GZ นี่ใช่ย่อยนะเนี่ย แล้วฝั่งนี้มีอะไรครับ เหมือนว่าจะไม่มีอะไรเลยนะ เป็นประมาณนี้ โอเค งั้น part นี้ก็คงไม่ใช่ part สุดท้ายนะ เดี๋ยว part หน้าผมจะจัดของเตรียมจัดทัพไป แล้วก็ขายของเตรียมไปต่อสู้กับบอสแล้วกันนะครับผม แต่ที่แน่ๆคือยังไม่ใช่ part นี้นะ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ